บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ล่าสุดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดไม่มีห้าข้อนี้ได้เงิน สามพันหกร้อย บาท ดูเลยได้เงินจริงไหม สำหรับล่าสุดครับตอนนี้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหลายๆท่านมาสอบถามกันเยอะหลายคนนะครับว่าเงินที่จะเข้าในเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ด มีกลุ่มที่ได้เงินถึง สามพันหกร้อย บาทนะครับถ้าเกิดว่าไม่มีห้าข้อนี้ใช่หรือเปล่านะครับแล้วมันจริงหรือเปล่านะอ่ะเดี๋ยวเรามาเช็คไปพร้อมกันนะครับถ้าคุณไม่มีห้าข้อนี้คุณจะได้เงิน สามพันหกร้อย บาท อันดับแรกเราเช็คไปก่อนว่าไม่มีห้าข้อนี้หรือเปล่าสำหรับตัวคุณนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปกันว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะสำหรับเงินที่จะได้ในครั้งนี้นะครับดูให้จบดูให้เข้าใจจะได้เคลียร์หายข้อสงสัยกันนะครับ โอเคสำหรับในวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนี้สำหรับคนที่ไม่มีห้าข้อนี้คุณจะได้เงิน สามพันหกร้อย บาทนะครับมาดูกันก่อนตรงนี้ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งครับข้อที่หนึ่งคือคุณต้องไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ถ้าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ลงทะเบียนแล้วไม่ผ่านตรวจสอบบัตรไม่ผ่านอุทธรณ์ผลไม่ผ่านอย่างไรก็ตามคุณทำไม่ผ่านทุกส่วนทุกอย่างเลยนะครับการที่ไม่ผ่าน แม้แม้กระทั่งการลงทะเบียนนะครับไม่ผ่านคุณสมบัติไม่ผ่านอุทธรณ์ผลไม่ผ่านเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆพอคุณไม่ผ่านสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณไม่ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดข้อนี้คุณไม่มีคุณก็จะได้เงินใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยอ่ะ เรามาค่อยๆเช็คกันไปก่อนนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าสมมติว่าคุณไม่มีข้อนี้นะครับคุณก็จะได้เงิน สามพันหกร้อย บาทแต่ทีนี้ สามพันหกร้อย บาทมันเป็นเงินอะไรเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับอ่ะ ตรงนี้ก็คือข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่สองก็คือไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่ยืนยันตนสำเร็จเรียบร้อยติดตัวตลอดทำให้ใช้เงินไม่ได้นะครับคุณเป็นกลุ่มที่ ไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่หรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ที่ยืนยันตนสำเร็จเนี่ยคุณจะใช้เงินไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้หากคุณไม่ผ่านบัตรสวัสดิการมันก็จะไม่ผ่านหมดเลยแต่ทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดไม่มีบัตรประชาชนรุ่นใหม่ ที่ยืนยันตนสำเร็จคุณก็ต้องไปทำบัตรประชาชนรุ่นใหม่ให้อะไรให้เรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ยังสามารถแก้ไขอะไรให้เรียบร้อยได้นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณเป็นกลุ่มที่มีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินแต่ไม่มีข้อนี้ก็จะได้เงินครับ มาต่อมาข้อที่สามครับจำรหัสพิน ที่ตั้งตอนยืนยันตัวตนไม่ได้ครับทำให้ ใช้เงินไม่ได้หลายๆคนจำรหัสพินที่ตั้งตอนยืนยันตัวตน ไม่ได้ทำให้ใช้เงินไม่ได้นะครับมันเป็นได้อย่างไงนะครับมันเป็นเพราะว่าคุณเนี่ย คือตอนตั้งรหัสพินนะครับตอนที่คุณไปยืนยันตัวตนเนี่ยมันจะมีรหัสที่คุณตั้งไว้ต้องจำรหัสนั้นให้ได้หากจำไม่ได้หรืออะไรสักอย่างมีความคลาดเคลื่อนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือคุณ ก็จะต้องตั้งใหม่ให้เรียบร้อยทำอะไรให้เสร็จสิ้นนะครับพอตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับไปตั้งใหม่ยืนยันตนใหม่แล้วก็จะกลับมาใช้ได้แต่หากคุณบอกว่า คุณเนี่ย ไม่มีเรียกว่า ไม่มี ถ้าไม่มีข้อนี้ก็คือคุณเตรียมจำรหัสพินได้ก็จะได้เงินนะครับ ซึ่งการได้เงินเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่ามันได้เงิน ได้ สามพันหกร้อย บาทหรือเปล่านะครับ โอเค ต่อไปข้อที่สี่ครับเคยทำผิดกฎบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่มาก่อนนะครับคุณเคยเป็นกลุ่มที่ทำผิดกฎ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือเปล่าก็คืออาจจะกดเงินสดหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันผิดกฎแล้วโดนริบบัตรสวัสดิการไปนะครับหากเป็นเช่นนั้นก็จะทำให้คุณ ไม่ได้เงินนะครับอ่า อันนี้ก็คือข้อที่สี่แล้วก็ข้อที่ห้าข้อนี้สำคัญที่สุดครับคือการยืนยันตนสำเร็จเนี่ย ถ้าคุณอยู่ในกลุ่มที่ทำไม่ทันในกรอบของเวลายี่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับสำหรับทุกรอบประกาศผลเลยโดยเฉพาะรอบล่าสุดนะครับก็คือรอบประกาศอุทธรณ์เมื่อวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองห้าหกหกนะครับ คือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยู่กลุ่มนี้เนี่ยมันจบเลยนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้ถ้าเกิดจะได้จริงๆนะ สามพันหกร้อย เนี่ยมันจะต้องเป็นกลุ่มนี้เท่านั้นก็คือกลุ่มที่เป็นยี่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดถึงยี่สิบหก กุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ดนะครับ ถ้าเป็นตามกลุ่มนี้จริงๆจะได้นะครับ ทีนี้ข้อนี้ถ้าเกิดว่าข้อนี้สำคัญมากนะครับหากคุณจะได้เงิน สามพันหกร้อย บาทเนี่ยคุณต้อง พูดง่ายๆก็คือต้องยืนยันตนทันในยี่สิบเจ็ดมกราคมหกเจ็ดถึงยี่สิบหกกุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับต้องยืนยันตนในกรอบของเวลานี้แล้วต้องเป็นคนใหม่ที่ยืนยันตนเท่านั้นนะครับและต้องเป็นกลุ่มรอบประกาศผลอุทธรณ์ที่เป็นรอบล่าสุดนะครับก็คือยี่สิบแปดสิงหาคมหกหกเท่านั้นด้วยถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะต้องได้นะครับแต่ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับจากที่ผมได้โทรสอบถาม ข้อมูลนะครับจากทางภาครัฐจาก คนที่ดูแลโครงการบัตรสวัสดิการเลยนะครับผมโทรไปสอบถามเรียบร้อยนะครับ คุณดูตารางนี้นะครับ คือการได้เงินเงินตรงนี้เนี่ยบอกก่อนว่า สามพันหกร้อย บาทมันมาจากไหน สามพันหกร้อย บาทเนี่ยมันก็มาจากย้อนหลังนะครับ สิบเอ็ด เดือนก็คือย้อนหลังสามร้อยบวกกับเดือนมีนาคมอีกสามร้อยเป็นเงินซื้อสินค้านะครับเท่ากับกลายเป็นยอด สามพันหกร้อย บาท แต่ทีนี้เนี่ยยอดนี้มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อรัฐเขาจะให้เงินย้อนหลังนะครับแต่ทีนี้นี่คือตารางล่าสุด ที่ออกมานะครับตารางล่าสุดบอกว่า หากคุณยืนยันตัวตนยี่สิบเจ็ดธันวาคมหกหกเป็นต้นไปนะก็คือยืนยันตน หลังวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเป็นต้นไปยี่สิบแปดถึงมกราคมหกเจ็ดกุมภาพันธ์หกเจ็ดอะไรเงี้ยเป็นต้นไป คุณจะไม่ได้สิทธิ์ย้อนหลังแล้วนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าต่อให้คุณเป็นตามที่ผมบอกทั้งหมดในคลิปนี้นะครับแล้วได้เงินเนี่ย คุณก็จะไม่ได้ถึง สามพันหกร้อย บาทเพราะว่ามันไม่ได้มีเงิน สามพันหกร้อย บาทตั้งแต่ต้นนะครับเพราะว่า ตรงนี้เนี่ยต้องชี้ความกระจ่างเผื่อหลายท่านนะครับไปเจอกระแสทิศทางข่าวหรือใครทำข่าวที่มันไม่ตรงกับความจริงนะครับ ดังนั้น ต่อให้คุณเป็นตามที่ผมบอกหมดเลยนะครับคุณก็จะไม่ได้ สามพันหกร้อย บาทแต่ คุณจะได้สามร้อยบาท ก็คือตรงย้อนหลังเนี่ย สามพันสามร้อย คุณจะไม่ได้ย้อนหลังแต่จะได้ตรงสามร้อยก็คือ เป็นการกลุ่มใหม่ที่ใช้ ก็จะได้ใช้สิทธิ์ในวันที่หนึ่งมีนาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับนี่คือกลุ่มที่จะได้รับก็จะเป็นตามนี้ แต่ทีนี้ สามพันหกร้อย บาทจะไม่ได้นะครับ ดังนั้น สามพันหกร้อย บาทไม่ใช่เรื่องจริงแต่สามร้อยเรื่องจริง นะอันนี้ผมอธิบายให้คุณอย่างชัดเจนและเคลียร์จะได้หายข้อสงสัย จะได้เข้าใจกันนะครับว่า มันจะต้องมีเพิ่มให้ สามพันหกร้อย บาทอันนี้เนี่ยมันให้จริงหรือเปล่าเป็นเงินที่ให้จริงหรือเปล่านะครับ ก็อธิบายเคลียร์ชัดเจนแบบนี้เพื่อคุณจะได้เข้าใจแล้วก็ ไม่ คือไม่ติดตามข่าวและเก้อนะครับรอเงินเก้อนะแต่ผมก็แนะนำเหมือนกันสำหรับคนที่ยังไม่ได้ใช้ สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐมาก่อนเลยนะครับแล้วคุณได้ตรวจสอบสิทธิ์แล้วว่าผ่านนะครับอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณตรวจสอบว่าผ่านหมด ผม อยากเชื้อเชิญให้คุณไปยืนยันตนให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ ธนาคารกรุงไทยออมสินธกสไปยืนยันตนให้สำเร็จ อย่างน้อยคุณก็ได้เงินสามร้อยตรงนี้และยังได้เงินค่าซื้อสินค้าเจ็ดร้อยห้าสิบเงินค่าแก๊สหุงต้มอีกแปดสิบคือได้ทุกอย่างตามเหมือนปกติแล้วก็ไปลงทะเบียนค่าน้ำค่าไฟนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นผู้พิการก็ได้เบี้ยผู้พิการอีกสองร้อยนะครับอยากแนะนำและเชิญชวนให้ไปยืนยันตนสำหรับคนที่ยังไม่ยืนยันตนนะครับถึงแม้ไม่ได้ สามพันหกร้อย ก็ยังได้สามร้อยแล้วไม่พอคุณจะได้สามร้อยทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับไปเรื่อยๆจนกว่า สิทธิ์ของคุณจะขาดหรือว่ามีการเปิดและเปิดการตรวจสอบคุณสมบัติใหม่ และให้ลงทะเบียนใหม่เหมือนอย่างที่ผ่านมานั่นเองนะครับหรือว่าถ้ามีการเปิดลงทะเบียนใหม่แต่คนเก่ายังคงได้รับอยู่แค่เปิดเพิ่มอันนั้นก็คุณก็ยังคงได้รับเงินอย่างต่อเนื่องนะครับ นี่ก็คือข้อมูลสำคัญที่นำมาฝากกับทุกท่านในคลิปนี้นะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมจากนี้อีกนะผมจะรีบนำมาฝากทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับอย่างไรก็ตามผมอธิบายชัดเจนหมดแล้วนะครับคุณฟังแล้วยังสงสัยในประเด็นไหนมาสอบถามกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ